อืม
สวัสดีครับ มาพบกับสลอปากน้ำครับผม วันนี้ เราจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูแบตนะครับผม ทำไมเราต้องฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ก็ สมัยก่อนก็คือเรา เราการทำงานเราก็คือแบตเตอรี่เมื่อเมื่อครบ ครบอายุ แล้วจะมีการเปลี่ยนเลยเปลี่ยน เปลี่ยนตามรอบหรือว่าแบตพังน้ำเราก็ก็เลยมีแนวคิดว่า เอ๊ะอย่างนี้มันเป็น ต้นทุนที่สูงหรือหรือเปล่าแบบว่าบางบางทีมันอาจจะไม่ครบสองปี หรือปีกว่านี่ก็ต้องเปลี่ยนแล้ว ก็เลยทำการศึกษาว่า เออเราจะทำยังไงเพื่อจะลดต้นทุน ในจุดนี้ลง ก็เลยช่วยกันคิดค้นว่า เรา ทำให้ แบตอ่ะมันกลับขึ้นมาใช้งานอีกครั้งได้ไหมอย่างน้อย สามเดือนหกเดือนหรือกี่เดือนให้มันมากขึ้นหน่อยเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายครับ เรื่องขององค์ประกอบของแบตเตอรี่ก็คือว่ามันก็จะมีแผ่นธาตุมีน้ำกรดมีอะไรครับแต่ว่า คือเราจากการใช้งานไปปุ๊บ ไอ้น้ำกรดของเราอะฮะ การใช้งานไปเรื่อยๆมันเมื่อครบอายุมันก็จะกลายเป็น ซัลเฟตเป็นตะกั่วซัลเฟตที่ ที่เป็นเกาะเกาะแผ่นธาตุครับทำให้การเก็บไฟ การ จ่ายไฟอ่ะไม่ดี ก็เลยมีผลว่าทำให้รถน่ะสตาร์ทไม่ติดบ้างอะไรบ้างที่ที่เคยพบกันอยู่ฮะ อย่างนี้เราก็จะมาทำการลอง สลายตัวซัลเฟตตัวนี้ออก กลับมาเป็น กลับมาคืนค่าเป็นน้ำกรดอ่ะได้ไหมทีนี้เราก็เลยมา มาลองดูเพราะว่าเราก็มาเจออุปกรณ์ตัวหนึ่ง ซึ่งมีขายในท้องตลาด โดยแพร่หลายเหมือนกันครับเป็น อาจจะเป็นของของจีนนะฮะตัวเออนะฮะ การทำงานของเครื่องตัวตัวนี้ฮะจะเป็น อ่าเป็นตัวที่ สามารถชาร์จไฟอัตโนมัติได้ด้วยแล้วก็เป็นตัวสลายซัลเฟตได้ด้วยนะฮะการทำงาน ของเขาอ่ะซึ่ง ออกแบบมาเพื่อ สองกระบวนการนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์เราจะมี เครื่องสลายซัลเฟตซูเออร์ ยี่ห้อ เอ ศูนย์ สาม นะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์มีถุงมือตัวนี้จะเป็นตัววัด ค่าความตรงเฉพาะของแบตเตอรี่นะฮะจะจะวัดว่า เรา ทำการ ทำการทำการทำการสลายเนี่ย ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วฮะ ก็จะมีไฟฉาย มีเครื่องวัด ซี ซี เอ ฮะตัวนี้เป็นสำคัญเลยฮะเป็นตัววัดแล้วก็มีกระดาษมี ปากกาจดทั่วไปฮะไอ้ตัวนี้เป็นน้ำกรดเพื่อเอาไว้ วัด วัดค่า มาตรฐานของน้ำกรดที่ใช้ในเมืองไทยฮะ อันนี้เป็นตัววัดคุณภาพของแบตนะครับ มาดูแบตใหม่นะฮะ บวก ลบนะฮะ เราประมวลผลนิดนึง อ่าอันนี้ค่าก็จะบอกว่า หกร้อยเก้าสิบ ซี ซี เอ อ่าชาร์จที่ สิบสอง สิบสองจุด เจ็ดหก โวลต์นะฮะตัวนี้แล้วก็ค่าโอห์มที่ สี่จุดสามสอง ชาร์จแบตตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การชาร์จ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะบอกสถานะว่า good แบตนะฮะอันนี้คือแบตดีแบตพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูอีกลูกอีกลูกหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าหนักเลย อ๋อครับค่า ซี ซี เอ สองร้อยเก้าสิบห้า ซี ซี เอ อยู่ที่ เก้าจุด เจ็ดสาม โวลต์ ความต้านทาน R อยู่ที่ สิบจุดสองหนึ่ง ฮะ ตอนนี้คุณภาพของแบต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การชาร์จศูนย์นะฮะเพราะว่าอาจจะชาร์จไม่เข้า ไม่อะไรเดี๋ยวเราลองชาร์จใหม่ สถานะก็จะเช็ค R ก็ชาร์จนะครับแล้วก็ รีเซ็ตใหม่ฮะ โอเคตัวนี้เราก็ดูแล้วก็จดค่าเดิมไว้นะครับก่อนที่เราจะทำ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการเลือกว่า แบตเตอรี่ตัวไหนที่ใช้ได้ แล้วก็ใช้ไม่ได้บ้างนะเอาเราจะเปรียบเทียบก่อนว่าแบตใหม่กับแบตที่ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดู ตัวนี้ฮะแบตตัวนี้ อายุสองปีหกเดือนนะฮะดูจากเลขวันที่ที่เราอันนี้มาได้ฮะ อ่า หกหกหนึ่งนะฮะ นี่ก็วันที่นี่ฮะหกสามนะ อันนี้แบตใหม่แต่ก็ เพิ่งผ่านการใช้งานไปยี่สิบห้าวันนะฮะ ในการเลือกแบตเราก็จะมาเปิดฝาดูก่อนฮะเปิดฝาดู ว่า แล้วก็จะมีใช้ มาส่องดูว่า แผ่นธาตุเราอ่ะ ยังได้ยังได้อยู่ไหมยังเราส่องตามดูจะเห็น ว่าแผ่นธาตุเราเป็นยังไงได้อยู่ไหม อ่า อ่าตอนนี้แล้วก็มีด้านข้าง มีบวมของแผ่นธาตุไหม ถ้ามีตะกั่วซัลเฟตเยอะมันจะบวมออกมา ด้านข้างครับด้านค่าความถ่องจำเพาะ โดยมาตรฐานทั่วไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ ครับ มาตรฐานของน้ำกรดอ่ะเรา เรามาเช็คให้ดูเลย ว่าน้ำกรดของเราเท่าไหร่ ต้องระวังด้วยนะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังด้วย ใส่ถุงมืออะไรให้เรียบร้อย วัด อ่า จะอยู่พอดีนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบพอดีเลยเดี๋ยวนะ คือได้มาตรฐานเลย น้ำกรดนะฮะ จะอยู่ตรงสีเหลืองและก็สีขาว เดี๋ยวเรามาดูแบตใหม่ของเราจะได้เท่าไหร่ อ่าแบตใหม่ของเราก็โอเคพอดีเลยฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เห็นไหมฮะ อ่า แล้วเรามาดูแบตเก่าเรา แบตเก่าที่ใช้งานมาแล้วสองปีหกเดือนจะเป็นยังไง อืม โอ้ พันกว่าครับ ซึ่งอันนี้เป็นอ่อนมากจะเป็นสถานะกรดอ่อน พัน โอ้พันกว่าพันสองกว่า อ่าครับก็ถือว่าอ่อนนะฮะเรา เราต้องทำให้ ให้ได้ใกล้เคียงค่ามาตรฐานมากสุดฮะ ตอนต่อไปครับเราจะมาทดลองว่า ตัวนี้จะสตาร์ทเครื่องตัวนี้ติดติดไหมครับเพราะว่า เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น สองพันห้าร้อย ซีซี จะต้องการค่า ซี ซี เอ ที่ สามร้อย กว่า แต่เมื่อกี้ได้ สองร้อย กว่า ในตามในทางทางอันนี้แล้วไม่น่าจะติดนะฮะเดี๋ยวให้ ทีมงานลองลองดูฮะ ใส่บวก เบอร์สิบ โอเคเรียบร้อยครับทีนี้เราก็จะมาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ไฟหน้าปัดโชว์ หมดเลยครับ ทีนี้เราลองเลยฮะ สตาร์ท ไม่ติดฮะอีกทีครับอีกทีก็คือสตาร์ทไม่ติด โอ้ไม่ไหวเลยฮะอ่ะทีนี้เรา จะมาทำการเปลี่ยนลูกใหม่แต่รู้แล้วว่าติดติดอยู่แล้วแต่แล้วลองฮะเดี๋ยวลอง จะได้เปรียบเปรียบเทียบกัน โอเคครับ มาต่อขั้นตอนการ ทำทำการสลายซัลเฟตนะครับว่ามันจะมีขั้นตอนกันยังไง เครื่องนี้มันจะรองรับได้ทั้ง สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ขณะอันนี้จะบอกไอ้ตัวนี้เป็นตัวปรับว่าแบตของเรากี่แอมป์เราก็ต้องปรับไปตามนั้นนะตัวนี้น่าจะ แปดสิบห้า แอมป์แล้วก็ปรับไป ใกล้เคียงถ้าเปิดมาฝั่งนี้จะเป็นการชาร์จ แต่ถ้าเปิดมาฝั่งนี้จะเป็นการ ฟื้นฟูนะครับตอนนี้เราก็เปิดมาฟื้นฟู แล้วก็ แล้วก็ ขีดเนี่ยบวกลบ อ่าบวกก่อนฮะเปิดฝาก่อนนะครับ เพื่อให้ไอมันระบาย ทีนี้แล้วก็ขีดลบ เสียบปลั๊กได้เลย เปิดเครื่อง เครื่องก็จะทำการตรวจเช็คว่า แบตเตอรี่กี่โวลต์จะประจุแอมป์เท่าไหร่จะเป็นอัตโนมัติเลยฮะ มาแล้ว ก็เป็น สิบสองจุดหก ที่ สิบหก แอมป์ ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็คือจะ เราจะรอเวลา รอเวลาแล้วก็ค่อยมาเช็คว่าไอ้ค่า ซี ซี เอ ขึ้นยาง ค่า R ลดลงไหม นะครับผมเราจะมาลองดูอีกที แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะครับผม เราจะมาลองกันอีกทีครับ หลังจากที่เราได้นำแบตเตอรี่ไปฟื้นฟูมาแล้วนะครับ เราจะมาทดลองว่า
ยันพันหนึ่งอ่ะ
สตาร์ทแล้วจะเป็นยังไงครับ จะติดไหมครับ
นี่งานวัดในนี่ไงราคา
ทีมงานสตาร์ทเลยครับผม
เติมได้แต่สิบบาทเองจะได้ให้ตู้เติม
รอบครับผมอีกรอบครับ
สี่สิบมันไม่มี มีสิบบาทยี่สิบสามสิบแล้วห้าสิบ แล้วก็ไปร้อยเลย
โอเค ครับผมครับ ค่า ซี ซี เอ ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เอ นะครับผม โวลต์อยู่ที่ สิบสามจุดสามสาม โวลต์นะครับ ความต้านทานอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์สี่ มิลลิโอห์มนะครับ สถานะขึ้น good bat นะครับผม ก็แสดงว่า แบตลูกนี้ใช้ได้ต่อครับ แต่ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะได้ ระยะนานแค่ไหนนะครับผม ซรปากน้ำได้ทำการทดลองฟื้นฟูแบตเตอรี่และได้นำไปใช้กับรถในกฟน.เพื่อเก็บข้อมูลและวัดประสิทธิภาพการฟื้นฟู เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับทางสย และกฟน.ต่อไปครับ สวัสดีครับ